เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2557 รายวิชาจิตเวชศาสตร์ชุมชน และรายวิชาการบริบาลสุขภาพชุมชน ได้จัดการเรียนการสอนให้นิสิตแพทย์ได้ฝึกปฏิบัติการเป็นผู้นำชุมชนในด้านสุขภาพ จึงให้นิสิตแพทย์ชั้นปีที่ 5 รุ่นที่ 4 จัดอบรมเยาวชนแกนนำ ณ โรงเรียนศรีราชา และโรงเรียนเทศบาลวัดราษฎร์นิยมธรรม ภายใต้ชื่อโครงการ วัยใสวัยเรียนใส่ใจเพศศึกษา และโครงการรวมพลังคนรุ่นใหม่สร้างโรงเรียนไทยปลอดยาเสพติด โดยได้รับเกียรติจาก นายแพทย์นิพนธ์ อุปปานรเศรษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา เป็นประธานกล่าวเปิดงานโครงการดังกล่าวค่ะ